วิธีการแลกคะแนนเป็นของรางวัล เลือกเมนูแลกของรางวัล แลกคะแนนเป็นของรางวัลได้หลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นหมวดเครื่องแต่งกาย ของใช้ส่วนตัว เครื่องใช้ไฟฟ้า บัตรกำนัลต่างๆ หรือชิงโชค แลกของรางวัลได้ตามใจ ยืนยันการแลกคะแนน โดยการกรอกรหัสผ่าน 6 หลักที่ได้รับจากกล่องข้อความ SMS การแลกคะแนนเสร็จสมบูรณ์ กดยืนยันการแลกคะแนน และนี่คือวิธีการแลกคะแนนเป็นของรางวัล แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถแลกคะแนนเป็นของรางวัลได้ง่าย ๆ ความพิเศษแบบนี้ที่คูโบต้าแฟมิลี่เท่านั้น